คลิปหรือว่าบล็อกที่ตลาดแล้วลองนึกภาพดูนะคะ เปรียบเทียบระหว่างเราตั้งกล้องไว้เฉยๆ แล้วเราก็พูดบรรยายว่า วันนี้เรามาทำอะไรที่ตลาดแล้วเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยว ส่วนไหนของมันบ้าง กับการที่เราเดินไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยอาจจะติดไมค์ไว้เสร็จแล้วก็ให้ตากล้องเนี่ยเดินตามเราไป เสร็จแล้วเราก็เดินบรรยายไปด้วยแบบไหนมันจะน่าสนใจกว่ากันนะคะ ก็ต้องแบบที่สองเพราะว่ามันจะมีการเห็นบรรยากาศรอบๆตัวของเราแล้วก็เหมือนกับคนดูได้จะถ่ายเห็นบรรยากาศ สมมติว่าหนูต้องการที่จะเก็บบรรยากาศห้องนี้ใช่ไหมคะหนูอาจจะแพนจากมุมห้อง แล้วก็ไปหยุดที่ทางขวามือของมุมห้อง ซึ่งการแพนเนี่ยก็มีเจนมากขึ้น เราก็สามารถ ตั้งโทรศัพท์ไว้แบบนี้เสร็จแล้วก็ ทิวขึ้นมา แล้วก็สามารถทิวลงมาได้ด้วยค่ะ ซึ่งมันจะมีอีก transition หนึ่งที่ใช้การทิวเหมือนกันก็คือ การที่เราถ่ายท้องฟ้าเสร็จแล้วก็ค่อยๆทิวลงมาหาพิธีกรหรือว่าวัตถุที่เราต้องการจะสื่อสารให้กับคนดูค่ะ ตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นตัวเปิดคลิปได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ ลูกเล่นต่อไปก็คือ dolly ค่ะ มันจะเป็นการที่เรา
เทียบหน้าจอไหมหน้าจอเขาจะได้เห็นเลย
เลนแต่เป็นการที่เราอยู่กับกล้องแล้วก็เคลื่อนตัวเข้า ออกจากวัตถุ มันก็จะมีการ dolly in dolly out ซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยหันมาสนใจคลิปวิดีโอของเราทำให้มันดูมีลูกเล่นดูมีมิติมากกว่าการที่เราตั้งไว้เฉยๆ สมมติว่าเรากำลังบอกเล่าเกี่ยวกับแก้วน้ำแก้วนี้ เราต้องการการแพนกันก่อนก็ได้ค่ะ ได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนของโทรศัพท์เลย เราก็เปิดกล้องมา เราจะ ไม่เคลื่อนตัวนะคะ เราจะอยู่เฉยๆสำหรับการแพนเราจะหันแค่กล้องถ่ายรูปของเราอะค่ะ เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศของมุมห้อง set up ไว้ที่ด้านบนแล้วก็ทิ้วลงมาหาตัวพิธีกร เพื่อที่จะนำเข้ารายการแล้วเขาก็อาจจะแนะนำตัวไปเลย เปิดรายการ หรือว่าเราจะสามารถแพนจากจุดใดจุดค่ะ